มาดูเด็กน้อยคนนี้กำลังจะหัดใส่เสื้อนะครับ เด็กน้อยอายุสองขวบหัดใส่เสื้อด้วยตัวเอง ครั้งแรกนะครับ มาดูกัน
Oh no!
ได้ไหม
ได้
ใส่เองได้ไหม ใส่เองเหรอ ช่วยไหม ให้ช่วยไหม ฮะ ให้ช่วยไหม ใส่เองได้เหรอ เออใส่ได้
พยายามอ่ะ
ได้ไหม ช่วยช่วย